ซีฟัตที่เจ็ดนะก็คือซีฟัตอิคลาสนะ ทุกอย่างได้ทำนี่คือเพื่อความพอใจของอัลลอฮฺตะอาลาเพียงประการเดียว ซีฟัตอิคลาสนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้อามันของเราทั้งหมดนี้ยังคงเหลือเป็นของเราแต่ถ้าหากว่าไม่มีความอิคลาสนี่ มันไม่ใช่แค่เพียงสิ่งที่เราทำมันไม่เหลือให้กับเราเพียงอย่างเดียวแต่ทำให้เรานั้นทุกข์ทุบทุกข์ที่เจ็บปวดจากความไม่อิคลาสในการปฏิบัติการงานเรา อัลลอฮ์ความดีที่เราทำก็ทกถุมทีหนึ่งแล้ว ทกทุบทีหนึ่งแล้ว ทกลงโทษทีหนึ่งแล้วด้วยสาเหตุการงานที่เราทำไม่มีความอิคลาสคนอิคลาสนี่มันเปลือ เครื่องไม้ที่เราจีรู้จักคนที่มีซิฟัตอิคลาสนี่ก็คือ ถึงแม้คนคนนั้นจะเป็นผู้นำเป็นอามีรเป็นผู้รับผิดชอบ เมื่อหนึ่งเมื่อได้แต่ทกถักทกเบรกทกหวาทกเบต่อหน้าคน แต่ว่าคนคนนี้ก็จะไม่หยุด จากการทำงานเทในหน้าที่ที่เขาได้ทกรับผิดชอบเอาไว้ <coughs> ไม่ถอย นะไม่สะดุดนะไม่ลบล้าง ไม่ก้าวห้านะการทักท้วงจากคนอื่น แต่ว่า นำการทักท้วงจากคนอื่นนี่มาเป็นการอิสลามในการทำงานการอิสลามในการใช้ชีวิตของเขานั่นแหละ คือคนที่มีอิสลามมี <coughs> อิคลาสในการทำงาน คอลิดบินวะลีด <coughs> คอลิดบินวะลีดนี่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ฉายากับท่านนี่ก็คือไซฟุลลอฮ์นะเป็นดาบของอัลลอฮ์ <coughs> ดังนั้นคอลิดบินวะลีดนี่เรียกว่า ในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ก็คือ เป็นแม่ทัพในการทำสงครามนี้ได้รับชัยชนะมาตลอด ได้รับชัยชนะแต่ละสงครามแต่ละสงครามในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็มาถึงในยุคของท่านอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็คือเป็นอามีรเป็นแม่ทัพนำกองทัพเลยก็ได้รับชัยชนะหลายต่อหลายครั้ง จนกระทั่งมาถึงในยุคของท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุในสงครามครั้งหนึ่งก็ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็ได้ตัดสินให้ท่านคอลิดบินวะลีดนี่แหละเป็นแม่ทัพนำกองทัพหนึ่งออกไป และก็หลังจากนั้นรบไปสักพักท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็ได้เขียนจดหมายไปให้กับคอลิดบินวะลีดนี่คือที่บอกว่าการทดสอบจากอัลลอฮฺตะอาลาในเรื่องของความอิคลาสนี่ก็มันจะมีอยู่ตลอดเรื่อยๆไป เพราะสิ่งเหล่านี้มันมีมากับบรรดาซอฮาบะห์คือคนที่ทำงานดะวะห์และก็ยุคเรามันก็ต้องมีการทดสอบเหล่านี้เกิดขึ้นเช่นกัน ดังนั้นเราจะไม่พ้นเราจากการทดสอบเหล่านี้นะเราจะต้องพบนะพี่น้องครับนะหลังจากเทจดหมายใบนั้นไปถึงกับคอลิดบินวะลีดหลังจากเทอ่านในจดหมายนั้นบอกว่าวันนี้นั้นคือเจ้านั้นถูกปลดจากการเป็นอามีรเลยให้คนนู้นแล้วเป็นอามีรเอาธงไว้ให้คนนู้น พี่น้องครับหลังจากที่คอลิดบินวะลิดได้อ่าน <coughs> จดหมาย จากอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนี่ก็เรียกว่าไม่มีอะไรเลย ไม่บอกว่าครับอันนี้ไม่เอาเลยแหละลบดีว่า โนไม่เอาเลยแหละครับอันนี้ นะไม่มีพนันก็เรียกว่าหลังจากได้อ่านจดหมายก็พาธงไปให้คนที่ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุตัดสินให้เป็นอามีรต่อไปเลยก็ ทำงานอย่างเต็มที่เหมือนเดิม นะตอนเป็นอามีรเลยรบอย่างเต็มที่ผงขาวไปข้างหน้าแต่ว่านั่นแหละ ในสถานะที่เป็นคนทั่วไปเป็นคนมุสลิมทั่วไปเป็นลูกกองทัพเป็นลูกทหารเป็นไพร่พลทั่วไป ไม่เกี่ยวว่าจะได้เป็นอามีรไม่เกี่ยวว่าจะได้เป็นใครแต่ว่าเมื่อหัวใจมีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจทำเพื่ออัลลอฮ์ แสดงว่าเมื่อหนึ่งเมื่อได้แต่ถูกเบรกเมื่อหนึ่งเมื่อได้แต่ถูกปลดจากการเป็นอามีร ก็ไม่ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่จะส่งผลให้เขานั้น ถดถอยออกจากงานที่เขากำลังทำอยู่เพราะว่า คนที่มีความอิคลาสนี้การงานของเขาเขาทำเพื่ออัลลอฮ์ <coughs> ยาอัลลอฮ์ฉันออก6 เดือนออกเพื่ออัลลอฮ์ปี6 เดือน ออก4 เดือนทุกปีเพื่ออัลลอฮ์นะ4 เดือนทุกปีเพื่ออัลลอฮ์8 ชั่วโมงทุกวันเพื่ออัลลอฮ์10 วันทุกเดือนทำเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลานะหรือว่าการนะรับผิดชอบบนงานการรับผิดชอบบนหน้าที่ตรงไหนตรงไหนทั้งหมดแต่เขาได้ตัดสินให้กับฉันทั้งหมดทำเพื่ออัลลอฮ์ถ้าหากมีใครมาทักท้วงว่าตรงนี้ผิด ไม่ถอยหรือว่าเขาปลดจากการเป็นอามีรปลดจากการเป็นผู้นำก็คือไม่โมโหไม่โกรธเลยก็ไม่ใช่ว่า เราไปอยู่บ้านที่ว่าอย่าทำไร ไม่มีวันนั้นถ้าหากว่าคนที่มีความอิคลาสนี่เขาจะยืนหยัดบนหน้าที่บนงานที่เขาทำเพราะงานที่เขาทำทำเพื่อความพอใจของอัลลอฮฺตะอาลา